เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามชีวิตที่น่าสงสารน่าเวทนาอย่างมากของคุณตาวัย 80 ปีในอดีตเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะไม่เคยคิดว่าชีวิตจะมาตกระกำลำบากขนาดนี้ทุกวันนี้ไม่มีบ้านอยู่อาศัยเป็นของตนเองนะคะอาศัยอยู่ในเพิงพักพร้อมกับอีก7ชีวิตในครอบครัว ทุกคนอยู่กันอย่างไรในเพิงพักหลังนี้ แล้วทำอะไรบ้างทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้ มีโอกาสที่จะมีรอยยิ้มกลับมาได้อีกหรือไม่ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ตาอัมพันธ์เรือนปัญจาอายุ 80 ปีอดีตผู้ใหญ่บ้านและครอบครัวอีก 7 ชีวิตเดือดร้อนไม่มีบ้านอยู่อาศัยเนื่องจากตาอัมพันธ์ได้นำบ้านที่อยู่อาศัยไปจำนองและได้ถูกยึดบ้านเพราะไม่มีเงินจ่ายให้กับผู้รับจำนองจึงต้องถูกออกจากบ้านหลังเดิมตาอัมพันธ์มีอายุมากแล้วไปทำงานอะไรก็ไม่ไหวไม่มีใครรับแถมยังมีภรรยาและหลานๆอีก7ชีวิตที่เลี้ยงดูอยู่จึงไม่มีเงินจะมาสร้างบ้านอยู่อาศัยได้จึงได้รับความเดือดร้อน
ก็มีความเดือดร้อนเรื่องที่ทาง ในช่วงนี้ที่ออกจากผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เลยไม่มีเงิน ก็เลย เอาบ้านไปจำนองเขาไว้ ก็ ไม่มีเงิน ไปถ่ายไปใช้เขา ก็เลยไม่มีที่อยู่ ก็เขาก็จะยึดบ้าน
ด้วยความดีที่ตาอัมพันธ์เคยทำมาในฐานะผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆได้เห็นตาอัมพันธ์ตกทุกข์ได้ยากก็รวมตัวกันช่วยเหลือได้ดำเนินการขอสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านจากผู้ใหญ่ใจดีและชาวบ้านร่วมกันบริจาคเงินสมทบในการสร้างบ้านและประสานไปยังตำรวจชุมชนสัมพันธ์สภ.ตาคลีโดยมีร้อยตำรวจตรีทวัฒน์อิ่มคำพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและสายตรวจตำบลหนองหม้อและนักเรียนนาย10ฝึกงานจำนวน10นายและมีชาวบ้านจิตอาสาร่วมด้วยช่วยกันสร้างบ้านให้กับตาอัมพันธ์
มีชาวบ้านเดือดร้อนในการที่ไม่มีที่อยู่อาศัยทางพันตำรวจเอกอิทธิเดชสุขอิ่มมีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตาคลีก็เลยประสานให้ชุดชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรตาคลีพร้อม นักเรียนใน10ฝึกงานนะมาช่วยร่วมกันสร้างที่อยู่ให้กับ ประชาชนผู้ยากไร้
วันนี้8ชีวิตจะได้ไม่ระหกระเหินไร้ที่อยู่ที่กินอีกต่อไปได้มีที่กินอิ่มนอนอุ่นกันเหมือนเดิมต้องขอบคุณน้ำใจคนในชุมชนและหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ไม่ลืมตาอำพันธ์คนนี้ที่ทำให้ชีวิตตาอำพันธ์ในวัย 80 ปียังกลับมาลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งเป็นกำลังใจให้ตาอำพันธ์และครอบครัวด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. เอ็มเฮิร์ฟดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ